สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มากับเนี่ยพี่น้อง ซั่วตีนไก่ ตำตีนไก่เนาะ ใส่ขนมจีนครับผม ใส่ขนมจีนแซ่บๆ ยามเที่ยง อันนี้ฝีมือเมียจ๋าครับผม เพิ่นตำให้เนาะ แล้วก็ผักเฮาก็สิมีหอม ชีหอม ผักขานี่ เอามาแต่หลังบ้านพี่น้อง สดๆ ใหม่ๆ สดๆ เลยนี่ ผักขาเฮา แล้วก็มีมะระขี้นก หมากแตง บักเขือ พี่น้อง มา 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 แซ่บๆ นำกันครับผม กับบรรยากาศช่วงเที่ยงครึ้มๆ มื้อนี้ฝนตกห้อยเซาครับผม รอให้ฝนตกเซา โอ้ เป็นชั่วโมง เอ้า ก่อนสิกินก็เอาจักหน่อยเนาะพี่น้อง โอ้ เข้าท่าอยู่ครับผม ก่อนอื่นก็ขออนุญาตซดน้ำจักหน่อย ซิมเบิ่งก่อนครับ บอกตรงๆ เลยพี่น้อง จ๋าจ้านขนาด เผ็ด ต้มตีนไก่ไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง พอดีเลย ซั่วใส่ขนมจีน หอม หอมแล้วก็มัน ผักขาใหม่ๆ โอ้ดูหลายพี่น้อง เนื้อมันเปื่อยดีอยู่ตีน ขออนุญาตพี่น้อง ดูไกล เมียจ๋าก็เฮ็ดแซ่บอยู่ โอ้ดูดน้ำหน่อยพี่น้อง น้ำหลายคักขนาดเลย ผักคา
เอาข้าวปุ้นอีกบ่
มาพอแล้ว มือ กิน โอ้ยเปียอยู่เลย ผักหอมหอม เบิ่งพี่น้อง ตีน เปียอยู่ๆเลยนะ นี่ด้วย เปื่อยออกเลย เห็นไหมพี่น้อง แยกร่างออก เปื่อยครับ โอ้ถึงแสบถึงเผ็ดเลยพี่น้อง มึง แยกร่างออกพี่น้องรูดง่าย เนี่ย ย่อยออกเลย เบิดเท่านั้นความแซ่บ บ่เบิดก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ อิ่ม ซื้อมาครึ่งโล มาตำซั่ว โอ้สุดยอด เนี่ย เบิ่ง เปื่อยออก เอาพี่น้อง บัดนี้ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับผม กับเมนูซั่วตีนไก่ใส่ขนมจีน แซ่บๆ ยามเที่ยง แซ่บอีหลี แซ่บปะล้ำบ่เหลือ ขอโทษขออภัยที่เห็นบ่เบิดพี่น้อง มันอิ่มก่อนเนาะ เคิ่งโลครับผม <laughs> เหลืออยู่สองชิ้น มันบ่ไหวแล้ว จังใดจังใดก็อย่าลืมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดซับสไครบ์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผม ทางช่องเป๊กก่อนแดกครับผม สำหรับมื้อนี้ <laughs> เป๊กก่อนแดก ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ